ภูมิใจเสนอเรื่อง
ทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ ถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะ พี่จะเห็นเหรอ ว่าลินเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย
ครับพี่เพิ่งถ่ายพี่
แกอายเหรอ นี่แกอายเหรอ ทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนที่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็กินไม่เลือก อีกคนก็มักมาก ไม่พอ
พี่ครับ พี่ใจเย็นครับ ค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ
เงียบไปเลยสารเลว
โอเค
แกไม่รู้เหรอ ว่าผู้หญิงเขามีผัวแล้ว
รู้ตัวหน่อยเถอะ
รู้แล้วมึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะ
มาตรฐานนะ
มาตระ
มาตรฐาน อะไรนะ มันดื้อมันรั้น จะเอา จะเอา จะเอา
จะเอา จะเอา จะเอา
ว่าเวอร์คอนเสนต
ใจดันทุรัง มัน
ดื้อมันรั้น อนุบาล คิดเอง คิดเอง
จะเอา
ตา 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 ตา
จะเอา จะเอา
คิดเอง ถามเอง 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 โอเค เล่นต่อ
ว่าไหม
ไอ้นก นี่แกนอกใจฉัน ไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ ไอ้สารเลว
หยุด ก็อย่าไปเชื่อมันนะ
ไอ้เนี่ยมันโกหก
เลิกแถได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
ก้อย หนุ่มขอโทษนะ ก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ
หนุ่มสัญญาว่าต่อไปหนูจะคุยหน้าน้องผู้อีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอ่ะ
ครับผม
ตลอดเวลาที่ผ่านมา แกทำผิดมาเรื่องอะไร ฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่อง นอกใจไปมีชู้เนี่ย ครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ไสหัวออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราสองคนขาดกัน
เออ เออ แล้ว
แล้วแบบนี้
มาดิ
หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ
เหมือนไม่มีคนใดก็ปามี่ร้องไม่เป็นอยู่นี่เอง
มันก็เหมือนกับหมาที่โดนตัดหางปล่อยวัดนั่นแหละ ออกไป
เมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมีย ฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไป ออกไป ออกไปสิไป
เออเออไปก็ได้นี่ครับ
ออกไป
เพลงซึ้งมากสิงซึ้งซึ้งได้ อืม เอาเพลงสองรักเพลง สองรักฉันรับไม่ไหว ทอถุงรัชดา กทม เสร็จแล้วครับ ขอโทษ เสียแกทำ